ปลาหมึกย่างหอมหอม หอมมากค่ะ อันนี้เป็นปลาหมึกย่างของตลาดเนาะเขาบอกว่า10 ไม้แถม1 ไม้ ไม้ละ10 บาท หอมมาก กินค่ะ กินค่ะ ไม่มีผักค่ะ กินแบบ
มีไข่อยู่
อย่างเดียว กินวันนี้กินสองคนแม่ลูก เขากึ่ง ใช้ได้ อย่างนี้ไหมคะ
กินยากเกิน เหมือนหอยเลยอ่ะ
อันนี้เป็นของน้องครู เป็นตัว มันชอบบอกรสชาติเหมือนหอย
ไม่ใช่ ลักษณะมัน หอยยังไม่เคยกินเลยยังไม่
โอ้เปื่อน เนื้อจะเหนียวไหมมั้ง เออ
ไม่ไข่มันอ่ะ
ไม่รู้เลยหอยจะไข่ ของคนขาย เปื่อน แค่ เหนียว ไม่ได้กรอบไหมเขานะเหนียว รู้สึกว่าเราจะเด็ดของขาวๆเนาะ พวก ทาน เขาใส่หูฟังเหรอ
ป๋า ปลาหมึกไหม ปลาหมึก ตัวเยอะนะ
เว้ยเว้ย ไม่ว่า เพิ่มมากกล้องฉัน
ตัวละครลับ
อืม
กรอบกรอบก็น่าจะเป็น แตง
<laughs> กรอบที่สุดใช่ไหม ตัวนี้ไม่กล้ากินมีเจ้าของ อืมข้างหลัง น้ำจิ้มใช้ได้เออเจ้านี้ ของตลาดอีกแล้ว มานั่งตรงนี้ลูกมา
ไหน
ถ่ายคลิป
อะไร
ไปนั่งเลย
อืมเลยค่ะ เอออย่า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  อะไรกัน
อุ้ย
เอ้าไม่กินแล้วลูก
ก็ดูหมาสิ
ไม่เกี่ยวกับอาหารไอ้ทองเงินเงินเงินทอง
มันก็อะไรเนี่ย
เงินเท่าไหร่กินแล้วนะ โอ้ยถ่ายมาแห้งเลย
มันเจอปัญหาถึงขึ้น
เออเดี๋ยวนะ
เหี้ยอะไรเนี่ย อันนี้คือไข่มันใช่ไหม
ฮะ
มันคืออะไรอ่ะ หาชิมมันนี่ดิมันคืออะไร
อืม
อืมจางหมดละ
กินด้วยเล่นเกมด้วย โอ้ย ต่อมาต่อ เหลืออยู่2ชิ้นไปเก็บผ้ามา ไม่โดนตายไหมอ่ะ หมดเลย
อันนี้อะไรอ่ะ
ก่อนยังไงที่หลุดออกมาจาก
เฮ้ย
หมาหรือคอหมา กี่บาท
เฮ้ยเฮ้ย